สวัสดีครับผมมรดกเพชรไม่ได้789ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งเต็มๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไปนี่
ก็เพชรดำสมรักน้อยธนูเพชรครับ
เราเพื่อพี่น้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม 25 26
สูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
70ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอเพชรสองภาคเคยต่อยกันมา
ครับ เคยต่อยกันนานแล้วครับเมื่อประมาณ3 ปีทั้งหมดต่อย3 ยกครับ
สามยกเนาะวันนั้นเป็นไงตอนนั้นที่เจอ
ก็แพ้ครับ
เคยแพ้เข้ามาแต่สามยกห้ายกนี่ยังไม่เคยเจอกัน
ครับ ยังไม่
วันนี้มาเจอกันห้ายกเขามวยสไตล์นะ
ครับ เข่าครับ
วันนี้มาเจอห้ายก
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไม่รีบครับ
ค่อยๆตามสไตล์
ออกเน้นๆเอาครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่สมุยครับ
ไปที่สมุยอันนั้นห้ายกใช่ปะ
ครับ 5 ยกครับ
เป็นไงบ้าง
แต่ ต่อยได้ประมาณยกครึ่งครับ
เพราะว่า
เป็นลมครับผมบูบครับ
เราเหรอวันนั้นเหรอ
ใช่ครับ
เลย อันนั้นก็เลยยกเลิก
ครับยกเลย
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
140ครับ
140วันนี้ต่อย 143เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
43ครับ ลด.3ครับ
จุด3ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟดีกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็ 90% แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
แต่วันนี้ไม่มีอาการอะไรแล้วนะเช็คเรียบร้อย
ไม่มีครับ เช็คกับหมอเรียบร้อยแล้วครับเลยกลับมาชกได้ครับผม
ปกติแล้วนะ คุมมากี่กิโล
ประมาณ 5-6 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็200
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากช่วยแฟนคลับหน่อย
ก็วันนี้ฝากพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยช่วยเชียร์ ผมมรดกเพชรแล้วก็ทัดบอลธนสุพงศ์นะครับสองจากค่ายมวยเพชรยินดีครับผมเต็มที่แน่นอนครับผม
เอาชนะนะอ่ะโชคดีครับ
ครับ